ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านกระเทียมอำเภอปราสาทใช่ไหมครับ
อำเภอสังขะ
<laughs> วันนี้ก็อยู่บ้านกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอยู่
ครับตำบล
ฟาร์มของพ่อใหญ่นะครับผมเป็นครั้งที่สองนะครับผมที่มา เยี่ยมคอกพ่อใหญ่นะครับผมพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมจำนงบุญจงครับ
ครับผมคลิปที่แล้วพ่อใหญ่แกก็แชร์ประสบการณ์ความรู้
ครับ
เยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเขาแชร์ประสบการณ์ให้กับ FC เยอะเลยนะครับผมเนี่ยรอบนี้ก็ วัวของพ่อใหญ่ก็มีแต่สวยๆบราห์มันชาโลเล่ มีกี่สายพันธุ์ครับพ่อใหญ่ที่นี่
ก็มีแค่บรามันกับชาวเล่แต่ตัวนั้นก็เพิ่ง แม่เป็นแม่ของ ชาวเล่ผสมบีฟมาสเตอร์แต่ผมผสมบีฟเพิ่งคลอดได้2 วัน
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับผมครับผม FC รับรองได้ความรู้จากพ่อใหญ่แน่นอนวันนี้
ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
<laughs> ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะพ่อใหญ่
ครับเลี้ยงแบบบ้านๆไม่ได้
บ้านๆแต่วัวไม่บ้าน
ครับ
<laughs> วัวสวยจริงๆครับผม
ครับก็จะเป็นลูกหลอดทั้งหมด
ลูกหลอดทั้งหมด
ครับ
เป็นสายพัฒนาตัวจริงเลย
ไม่ ครับ ตัวนี้ เป็นลูกของ ดีเซลครับพ่อดีเซลแม่ก็เป็นแม่
ดีเซลโอ้ดีเซล
แบบแม่บ้านๆ
ครับผม
แม่เล่ผสมบีฟ
ฝั่งนี้จะคัดแยก เป็นอะไรเป็นคือวัวหย่านม
ครับอันนี้วัวหย่านมได้10 เดือนครับ
วัวหย่านมได้10 เดือนส่วนมากแล้วพ่อใหญ่จะแยกนมช่วงกี่เดือนครับที่เหมาะสมที่สุด
ก็ แล้วแต่ความเหมาะสมบางทีส่วนมากก็4 เดือนประมาณ5 เดือนถึง
ประมาณ5 เดือน
ครับ5 เดือน6 เดือนประมาณนี้
พ่อใหญ่ดูจากอะไรของเขาครับ
ก็ดูหนึ่งแม่
ครับผม
เริ่มตั้งท้องถ้าแม่ผมผสมเสร็จผมก็จะรีบแยกหน่อย
อ๋อรีบแยกเร็วกว่าเดิม
ครับ ครับ
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้จริงๆแม่ก็เดือน ไม่เกิน2 เดือนแม่ขึ้นแล้วแม่เป็นสัตว์แล้ว
ครับ
ก็ดูเขา10 เดือนยังเขาตอนนี้10 เดือนลูกน้องเขาคลอดแล้ว
ครับผมขึ้นไวมากวัวที่นี่
ครับ
พ่อใหญ่มีเคล็ดลับการเลี้ยงไหมครับที่นี่
ก็ไม่มีครับผมก็ให้กินหญ้า
กินหญ้า
หัวอาหารบ้าง
หัวอาหารบ้าง
ครับก็หัวอาหารบ้าง
อาทิตย์หนึ่งให้ประมาณกี่ครั้งครับพ่อใหญ่หรือว่าให้ทุกวันตอนเย็น
ก็ให้ทุกวันครับให้ทุกวันครับเช้าเย็นครับถ้วย
ให้ทุกวัน อ๋อเช้าถ้วยเย็นถ้วย
ครับ
ตีไปถ้วยหนึ่งถึงกิโลไหมพ่อใหญ่
ก็ประมาณนั้นนะประมาณตัวครับ
ประมาณนั้น ก็คือมาตรฐานทุกตัวก็คือ
ครับ
ถ้วยหนึ่งเท่ากันหมดเลย
ครับก็ตักให้เพราะว่าถ้าให้มากกว่านั้นอย่างรามันให้มากกว่านั้นก็กินไม่หมดอย่างนี้นะเพราะว่า
อ๋อ เขากินไม่หมด
มีหญ้าเนเปียที่ผมปลูกเอง
ครับผม
แล้วก็เขาได้กินหญ้าอิ่มอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าว่าหญ้าเราไม่มีเราก็เพิ่มอาหารขึ้น
ครับผม
แต่ไม่อาหารก็ไม่ได้ผสมอย่างอื่น อาหารแท้
อาหารก็คือไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลย
ครับไม่ผสมรำไม่ผสมอะไรก็อาหารล้วนๆ
อาหารล้วนๆแล้วพ่อใหญ่มีวิธีกำจัดอย่างเช่นแมลงเนี่ยผมสังเกตดูไม่มีแมลงเลย
ครับ ผมก็ ฉีดยา
ฉีดยา
ครับฉีดยาอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อทีละครั้งเป็นยาพอบอกได้ไหมครับว่าเป็นตัวไหนครับ
ก็เป็นยาตามท้องตลาดทั่วไป
ตามท้องตลาดทั่วไปเลย
ครับ ก็มีบ้างครับผม
นี่ ครับผมแต่น้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
น้อยครับ
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน
อาทิตย์ละครั้งบ้าง2 อาทิตย์ครั้งบ้างเราก็ดูแหละถ้ามีแมลงก็เริ่มฉีดถ้าไม่มีเราก็ปล่อยคือไม่ใช่ว่าต้องฉีดทุกอาทิตย์
ฉีดตัววัวได้ไหมครับหรือว่ายังไงครับพ่อใหญ่
ครับก็โดนตัววัวด้วย
อ๋อฉีดตัววัวด้วย
ครับ
อย่างเช่น ลูกรุ่นยานมเนี่ยพ่อใหญ่เปิดราคาไหมครับ
ลูกรุ่นยานมก็มีถ้าโดนราคาก็เปิด
ถ้าโดนราคาก็เปิด
ครับ
อย่างเช่นบาร์มันตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ CY 096
โอ้นี่ลูก CY 096นะครับผม
อันนี้10 เดือน
10 เดือน
ครับ
แม่เขายังอยู่ไหมครับเนี่ย
แม่เขาก็ตัวนู้นนะฮะ
อ๋อแม่เขาอยู่ในคอกนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม
ครับ แม่ก็เป็นเลือดร้อยแหละแต่ว่าไม่มีใบ
อ๋อแม่เลือดร้อยไม่มีใบนะครับผม
ครับก็ดูหน้าแม่ก็เป็นเลือดร้อยอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูแม่ครับแม่เขาสวยมาก
ครับ แม่ผสมผ่าน4 รอบ
แม่ผสมผ่าน4 รอบแล้ว
ครับ
นี่ครับผม
กะท้องเอาพูดง่ายว่าท้อง3 เดือนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจท้อง
ครับผม
เพราะว่าหมอมาวันนั้นผมไม่ได้ตรวจ
นี่ ผมอยากสอบถามพ่อใหญ่นี่อันนี้ทำเองนะครับเนาะ
อันนี้ทำเองครับ
แกทำเองหมดนะครับผม
ครับก็ทำเองนั่งเล่นๆวัน
นี่ นั่งเล่น
ครับดีกว่านั่ง วันไหนเราว่างนั่งเล่นๆก็ถักเอาบางทีก็ถักตอนเย็น
ๆครับผม ขอถามคร่าวๆหน่อยพ่อใหญ่ทำยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
ใช้เชือกกี่เส้นครับพ่อใหญ่
ใช้เชือก10 เส้น
ประมาณ10 เส้น
ครับ ยาว4 เมตร
ยาว4 เมตร
ครับ
นี่ก็นั่งถักไป
ครับอันนี้คือฟางก้อนยาวเนาะถ้าเป็นฟาง
ใช้เชือก10 เส้น
ก้อนสั้นก้อนเล็ก
ครับ
ครับอันนั้นก็ไม่ต้องยาวถึง4 เมตรประมาณสัก3 เมตรก็ได้
ครับผม
ถ้าเราเป็นฟางสั้นๆอันนี้มันผมเผื่อฟางมันอัดไม่อัดมาตรฐานฟางยาวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นของบล็อกบางบล็อกมันก็จะเป็นก้อนสั้นๆก็ประมาณ3 เมตร
ครับผม
ว่าตัวนั้นก็จะอยู่ประมาณนี้ได้ครับผมมาผมไม่ได้ห่วง
ครับผม
แต่ว่าอย่าเอา
มาเยี่ยมชมได้นะครับผม
วัวอย่าเอาโรคอะไรมาคือไม่ได้ห่วงห้ามอะไรเพราะว่าหนึ่ง
<laughs>
ผมก็
อย่าเอาวัวอย่าเอาอะไรมา
ครับจะคืออย่าเอาวัวเข้ามาข้างในเพราะไม่รู้ว่ามันติดเชื้อติดอะไรมาเนาะบางคนก็เอามาเข้ามาอย่างนี้นะผมก็ไม่ให้ผ่านตัวคนมาได้ไหมก็ได้
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่ก็ต้องดูว่าคนติด อยู่ในช่วงติดเชื้อไหมถ้าช่วงติดเชื้อติดอะไรผมก็ไม่ให้เข้า
ครับผมหน้าฟาร์มนี่ก็คือขายอาหารด้วยนะครับผม
ก็ขายอาหารสัตว์เล่นๆครับจริงๆขายได้วันละกระสอบ2 กระสอบผมไม่ได้เน้นขายอะไรมากมายเพราะว่า หนึ่งก็เอามาเลี้ยงวัวตัวเอง
ครับผม
เอามาเลี้ยงวัวแล้วชาวบ้านบอกว่าทำไมไม่เอามาขายด้วยก็เลยเอามาขายเผื่อว่าชาวบ้านเขาซื้ออย่างนี้นะ
อ๋อ ครับผม
เป็นทางเลือกให้เขาเขา
อ่า
ก็ขายได้วันหนึ่งก็ไม่เกิน 4-5 กระสอบยกเว้นว่าวันไหนฟลุกก็ได้อยู่มัน 7-8 กระสอบ
อืมครับผม
ก็ไม่ได้มากมายอะไร
ไม่ได้มากมายอะไร
ครับ
อืมแต่สนใจก็มาซื้อที่บ้าน
ครับ
ที่ร้านของพ่อใหญ่ได้นะครับผม
ก็บางคนเขามาซื้อแล้วก็บอกวัวเป็นสัตว์เร็วอะไรเร็ว
ครับ
บางทีทุกคนมาดูวัวแล้วก็มาถามว่า เหมือนบอกว่าวัว10 เดือน วัว เดือนครึ่งหรือ 2 เดือนเป็นสัตว์ทำไมมันเป็นสัตว์เร็วแต่ผมก็บอกไม่รู้ผมก็ให้กินปกตินี่นะ
ครับ ครับ
บางคนบอกว่ามียากระตุ้นยาอะไรไหมไม่มีครับ
ตัวนี้พ่อไหนครับฝั่งนี้
ตัวนี้เป็นพ่อของพ่อเรดชิปครับ
เรดชิปนี่
ครับ พ่อเรดชิป
ดูหัวนะครับผม
แม่เป็นลูก SK46
แม่เขายังอยู่ไหมครับพ่อใหญ่
แม่ผมปล่อยไปแล้วครับ
อ๋อปล่อยไปแล้ว
ครับแม่เขาสูงแต่ลูกออกมาไม่สูง
ครับผม
แม่เขาก็จะสูงประมาณ150 บวก
ประมาณกี่เดือนครับพ่อใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้ขวบกว่าครับ
ตัวนี้ขวบกว่านะครับผมนี่
แม่เขาขายไปแม่ผมผสม CY096 แยกเพศไป น่าจะใกล้คลอดแล้ว
น่าจะใกล้คลอดแล้ว รบกวนพ่อใหญ่พาดูแม่ลูกหน่อยครับผม
แม่ท้องตัวนี้ผ่านรอบ
ครับ
3 เดือนนะครับไล่ว่า3 เดือน
เฮ้ครับผม
ตัวนี้3 เดือนแต่ยังไม่ได้เช็คท้อง
ครับผม
ก็ยังไม่ประกันว่าท้อง แต่คือไม่มีอาการแล้ว3 เดือน
ผสมตัวไหนไว้นะครับตัวนี้
อันนี้ผสมอเมริกา779ไว้
อเมริกา779 ครับผม
ครับ
นี่สวยมากครับผมนี่ เลือดร้อยนะครับผม
ครับก็น่าจะเป็นเลือดร้อยแต่ว่าไม่มีใบไม่มีอะไรอเมริกา779
ครับผม อเมริกา779นะครับผม
ครับ ตัวนี้
เจ็บขาป่ะครับ
ในผมเหรอ
ครับผม
ครับก็ อุบัติเหตุมา
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็ลูกฟันค่อนค้รับ
โอ สวยมากเลย
ลูกฟันค่อนคลอดเมื่อวันที่14
แม่สวยมากครับ <laughs> โหเดี๋ยวดูลูกนะครับผม
แต่ลูก
นี่
ออกมาตัวนิดเดียวนี่กำลังโต
โอ้ตอนออกมานี่คือตัวนิดเดียว
ตัวเท่าลูกหมามีแต่คนมาเห็นบอกว่าแม่ไม่สมกับแม่เลย
ไม่สมกับแม่
ครับแต่ตอนนี้เนื้อหนังเริ่มมา
<laughs> ออกมาตูทีหลังเนาะ
ครับ
นี่
ลูกฟันค่อน
ฝันค่อนครับดูท้ายเขานะครับผม
ครับ
กลมป๊อกเลย
เริ่
เริ่มมาแล้ว
มมา คือให้หนังให้เนื้อสวยดีครับ
ให้หนังให้เนื้อสวย
ครับก็คิดว่ารอดูสักเดือน อีก 5-6 เดือนคงจะโอเค
อีก 5-6 เดือนเห็นเลย
ครับ อันนี้ก็พี่ชายเขาก็น่าจะประมาณ1 ขวบ
ครับผมตัวนี้ว่าคลอดมาเท่าลูกหมา
ครับ
<laughs>
แต่แม่ตัวนี้ให้ลูกไม่โตครับลูกตัวออกมาแต่ละตัวก็ลูกเล็กๆแต่ว่ามาใหญ่อยู่ข้างนอก
อ๋อ มาใหญ่ข้างนอกนะครับเนาะ
ครับ
ก็จะได้คลอดง่ายนะ
นี่ ก็เริ่มลูกเริ่มให้โอเคแล้ว
โอ้สวยนะครับผมแม่นี่ แม่นี้คู่นี้เปิดไหมครับพ่อใหญ่
ผมยังครับผม
ยังใช่ไหม
ว่าแม่ผมจะลองใส่บรามันดู
โอ้ใหญ่มากครับแม่นี่
ตอนนี้จองออกฟอร์ดไว้
โอ้ออกฟอร์ด
ครับ
ผมก็สนใจนะผมออกฟอร์ดเนี่ยตอนนี้นี่
ก็ผมคิดว่าไม่เกินอีกเดือน ไม่เกินอีกเดือนหนึ่ง
เขาก็ขึ้น
แม่น่าจะเป็นสัตว์เพราะตามปกติแม่ประมาณเดือนครึ่งแม่เป็นสัตว์แล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ลูกออกมา14 วันแล้วก็สิ้นเดือนเนาะมันก็ได้10 กว่าวันแล้ว
ครับ
ก็รอไปอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะเป็นสัตว์เพราะแม่เขาทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้น
นี่มีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
นี่ลูกมาอยู่3 ตัวครับ
ประมาณ3ตัว
ครับ
มีลูกมา3ตัวนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับผมยาวมากแม่นี่นี่ โอ้งามอีหลีครับ
ครับก็
<laughs> งามครับผมแม่นี่
ว่าจะลองใส่ออกฟอร์ดดูก่อน
รอใส่ออกฟอร์ดนะครับผมนี่ แกอยากเห็นลูกนะครับ
ครับ
นี่
อยากดูออกฟอร์ดว่าคือใส่แต่เล่มาเยอะนี่
อ๋อใส่แต่เล่มาเยอะ
ครับนี่ก็ลูกเขานี่ตัวนี้ลูกเขา
โอ้นี่ลูกเขา
ครับตัวนี้เป็นลูกลูน่าพาร์ค
ลูน่าพาร์ท
ครับของเขานี่แหละนั่นลูกแม่นั่นคือเขาได้น้องเนี่ยเห็นไหม10กว่าประมาณ1 ขวบ
ประมาณ1 ขวบ
ครับเขามีน้องแล้วมีลูกหน้าพาร์ค
ตัวผู้นะครับผม
ตัวผู้ครับ เอาไปทำพ่อพันธุ์ได้
เอาไปทำพ่อพันธุ์ได้นะครับเนาะ
ตัวนี้ ลูก พรีเมียมเป็นลูกลูน่าพาร์คผสมหลอด 4,500ไม่มีแล้วครับเหลือ
โอ้ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่พ่อพันธุ์ในตำนาน
น้ำเชื้อหายากแล้ว
น้ำเชื้อหายากว่ามันแพงว่าน้ำเชื้อหายาก
ตัวนี้ผมจำไม่ผิดนี่คือผสม V8 ไว้ใช่ไหมพ่อใหญ่
ครับตัวนี้ผสม V8
ผสม V8 ไว้นะครับผม
คง กำหนดคลอดวันที่7แต่ว่าน่าจะ ใกล้เคียง
นี่ครับผมน่าจะใกล้เคียงใช่ไหมครับ
ครับหรืออาจจะเลท
โอ้นม โอ้นม
ดูสะโพกอะไรยังไม่หักผม
โอ้โห ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะคลอด
โอ้
ดูตามอาการน่าจะลูกตัวผู้
ดูตามอาการน่าจะลูกตัวผู้ <laughs> นี่ ดูจากแบบไหนบ้างครับพ่อใหญ่
ไม่ผมดูที่มันจริงๆถ้าลูกตัวเมียมันน่าจะคลอดก็ลองดูอีก 4-5 วันนี่แหละถ้ามันคลอด
ครับผม
ประมาณอีก 4-5 วันก็น่าจะโอเคดู
นี่ผมอยากถามจริงๆทำไมนมเขาเลี้ยงไงให้นมมีแบบนี้ครับ
นมเขาเป็นแบบนี้ก็คือวัวสาวหนึ่งละสองหัวนมสองน้ำนมเขาดี
โอ้โห ครับ
ต้องรอดูว่า ลูกเป็นลูกแรกผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ครับแต่ว่าผมจับลูกตัวลูกนมได้หมดแล้วไม่มีอะไร
ครับผม
เรารอดูว่าลูกมาดูดนมจะได้ยากหรือไม่ยากแต่ทุกวันผมก็พยายามเกาพยายามเล่นจับนมเล่นจับอะไรเพื่อให้มันชิน
เต้าแทบระเบิดแล้วนะ
ครับเต้าแทบระเบิดดูตามเต้าผมว่าน่าจะคลอดแล้ว
โอ้โห ครับผม
แกดูหัวนมเริ่มลงแต่ก่อนหัวนม สั้น
หัวนมสั้น
ครับ นี่นมเริ่มหัวนมเริ่มยาวลง
ครับผม โอ้นี่ลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกไทสันเป็นบีฟมาสเตอร์
ลูกไทสัน บีฟมาสเตอร์นะครับผม
ครับ
โอ้แข้งขานี่ไม่ธรรมดานะครับผม
อันนี้คลอดได้2 วันครับผม
ก็ได้2 วัน
ครับ
โอ้งามอีหลี
คลอดวันที่ 1
ครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะฟาร์มของพ่อใหญ่
ครับเยี่ยมชมได้อันนี้ลูกบีฟมาสเตอร์
นี่ครับผม สวยจริงๆครับตัวนี้เนี่ยอนาคตไกลแน่นอน
ก็ลองใส่บีฟแต่ก็แม่เขาเนี่ยผมใส่แต่เล่
ครับ
ลูกตัวแรกก็เป็นเล่
ครับผม ลูกแรกก็เป็นเล่
ครับ ลูกตัวที่สองก็เป็น เล่เป็นลูกของ รีแลก
รีแลก ส่วนมาก
หลังจากรีแลกก็มาเป็นตัวดีเซล
ครับผมอ๋อก็คือตัวฝั่งนู้น
ครับ
แม่ก็คือตัวเมียที่แยก
ครับแยกไป10
นมนะครับผม
เดือนได้น้อง
ครับผม ได้น้องแล้วนี่ดีมากเลย
ตารางผมขึ้นไว้นะฮะถ้าไม่เชื่อก็คือตามตารางนี่แหละที่ผมขึ้นไว้
นี่
เนี่ยตาราง
นี่ครับผม นี่
ครับ
เลี้ยงวัวก็ต้องมีแบบนี้นะครับผมนี่เขียนไว้
ครับตารางเขียนไว้
กันลืมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับนั่นแหละทองคำคลอดพิซซ่านะ
ตามรอบเลยนะครับผมนี่
ครับ เนี่ยดูข้างล่างว่าทองคำบวกโดนัทเนี่ย
ครับ
ที่เขียนบวกโดนัทเนี่ย4 สิงหาเพราะนั้นวันที่สิงหาตัวลูกที่บอกลูกดีเซลนั้นเนี่ยจะได้ครบ
ครับผม
1 ปี
อ๋อ ผมอยากสอบถามว่า HK 779นี่พอบอกราคาได้ไหมแถวนี้ผสมเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ผมจำไม่ได้วันนั้น
<laughs> โอเค
นี่แหละ HK 779 ที่ผสมตัวเลือดร้อยไว้
HK 779 ครับผมแม่ท้องเหรอครับพ่อใหญ่
ครับท้องตัวนี้10 เดือนผสมครับ1
10 เดือน
ขวบเป๊ะวันที่
1 ขวบเป๊ะ
คลอดวันที่13 ตุลา63 13 ตุลา63พอ13 ตุลา64ผมผสม
ครับ
นะที่ชื่อสายไอ้น้ำฝน
น้ำฝน
ครับผสม13 ตุลา
3 ตุลาเนี่ยนะครับผมนี
64ครั่บจะดูข้างบนที่บอกว่าแม่เขาเล่นะที่ผมเขียนว่าเล่บวกสายฝนเขาคลอด13
<laughs>
ตุลา63
ครับผม อยู่ข้างบนนะครับผม
พอครับพอ13 ตุลา64กำหนดเป็นสัตว์รอบ3รอบ4 ผมก็เลยไม่เก็บไว้บางคนบอกว่าผสมเร็วเกินไปผมบอกว่าก็ไม่รู้ถ้าปล่อยทุ่งมันก็
โอ้
ติดตั้งแต่10
<laughs>
เดือนแล้ว
ครับผม
เพราะวัวมันเป็นสัตว์ตั้งแต่10 เดือน
อันนี้ผสมพ่อไหนไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ผสมฟันแซก
ฟรอนเซ็ก
ครับ
โอ้น้ำเชื้อแพงไหมพ่อใหญ่
ที่แรกว่า นะครับ
น้ำเชื้อแพงไหม
ไม่แพงครับฟันแซกถูกกว่าพวกตัวอื่นถูกกว่าพวกนี้
ไม่แพงด้วย ครับผม
แต่ว่าที่ผมใส่ฟันแซกว่าหนึ่งแม่ตัวเล็ก
ครับอ๋อ
ที่แรกว่าจะใส่ราเบนจะใส่พวกราเบนพวกฟันคอน
ครับผม
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าแม่เขายังตัวเล็กผมก็เลยไม่กล้าก็คุยกับหมอหมอก็เลยบอกว่าแนะนำฟันแซกก่อน
อ๋อ ครับผม
ให้มันออกมาง่ายๆก็ตอนนี้ก็ท้องก็9 เดือน8 เดือนจะคลอดวันที่23 เดือนนี้
ครับผมนี่ครับผมรอชมเลยนะครับ
ครับ 23 กรกฎาคมคลอดกำหนดคลอดครับ
นี่ ครับ
ฟันแซก
มาไม่เคยผิดหวังนะครับผมได้ความรู้แน่นอนนะครับผมมาหาพ่อใหญ่นะครับผม
ก็ไม่เลี้ยงเยอะฮะเลี้ยงแค่ไหวตัวเอง
เอาแค่ไหว
ครับเพราะเราเน้นเพาะขายเนาะเพาะลูกขาย
ครับผม
ถ้าเลี้ยงวัวขุนก็ขุนเป็นอาชีพเสริมพูดง่ายๆตอนนี้ก็เป็นคอกบ้านๆจริงก็อยากขยายคอกอยู่แต่ว่า
ครับผม ของวันว่าน ครับผม
ตอนนี้ก็ด้วยแรง
ด้วยแรง
<laughs> ด้วยอายุ
<laughs> ด้วยกำลังนะครับเนาะ
ครับด้วยแรงด้วยอายุของตัวเอง
ครับ
แล้วก็สุขภาพ บางทีก็อาจจะ ก็มีคนมาดูอยู่เขาบอกว่าจะเข้ามาดูหลายตัวอยู่ก็
อืม
แล้วแต่ครับแต่ว่าราคาก็เปิดสูงหน่อยพูดง่ายๆ
ครับผม
เพราะ
วัวดีนะครับตามสายเลือดเนาะ
วัวทุกตัวเป็นลูกหลอดทั้งหมดครับ
ครับผม
เป็นหลอดลูกของเย็นวาทั้ง
ครับผม
ส่วนมาก
ผมรับประกันนะครับผมวัวของแกนี่
ไม่ได้ ครับ
งามทุกตัวดีทุกตัวนะครับผม
ครับ
นี่
ขายลูกขายแม่บ้าง
ขายแม่บ้างแต่ส่วนน้อยที่จะขายแม่
ครับปีนี้ ครับก็ปีนี้ก็ปล่อยแม่ออกไป3
<laughs>
ตัว
โอ้ครับ
ปล่อยแม่ท้องออกไป3
อ๋อ
ตัวอย่างแม่ตัวนี้ก็กำหนดคลอดสิงหา
ครับผม
แม่ของตัวนี้
อืม
กำหนดคลอดสิงหา
อันนั้นก็คือปล่อยไปแล้ว
ครับปล่อยไปแล้ว
<laughs> ครับผม
ก็ราคาก็สูงอยู่ครับ
อืมนี่แต่วัวสวยทุกตัวนะครับผมแต่ละตัวของแกนี่เด็ดมาก
ครับ ปัญหาคือเลี้ยงวัว วัวแม่ลูกวัวเพาะลูกปัญหาคือเรื่องดูดนมเหมือนนมใหญ่ๆนี่แหละปัญหา
ครับ ดูนม ครับปัญหาเลย
ครับปัญหาบางตัวดูดนมไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็ต้องดูด้วยป้อน
ป้อน ครับผม
จับป้อนบ้างอะไรบ้าง
อืม
เมื่อวานก็มีชาวบ้านมาปรึกษาอยู่คลอดออกมาคือวันนั้นผมไม่รู้พอเขามาเอาหัวหารไปถามเขาบอกว่าวัวคลอดลูกมาซื้อหัวหารไป
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าคลอดลูกเมื่อไหร่คลอดเมื่อคืนแล้วกินนมยังเขาบอกยังกินนมอ่ะแล้วตอนนี้วัวเป็นยังไงเขาจูงออกไปข้างนอกผมบอกอู้จูงไปทำไมวัวคลอดลูกใหม่น่ะไว้ให้มันกินนมก่อน
อ๋อ อืม ครับ
คืออย่างน้อยนมเหลืองต้องได้ก่อนอย่างนี้นะ
ครับผมถูกต้องมากนี่
คือตามภาษาหมอเขาต้องให้กินนมก่อนเนาะนมเหลือง
ครับผมนมเหลืองสำคัญมาก
ครับอย่างตัวนี้8
อ่า
ชั่วโมงถึงลุกกินนม
อืมครับ เป็นเพราะอะไรเนื่องจากอะไรครับ
มันไม่ได้เพราะอะไรเขาไม่หิว
อ๋อเขาไม่หิว
ใช่ คือผมจับป้อนตั้งแต่3
อืม
ชั่วโมงแล้วเขาไม่กินไม่ดูด
ก็ไม่กิน ครับ
นอนนอนทั้งวันแล้วอากาศร้อนด้วยวันนั้น
อ๋อ
ก็ไม่ผมก็ห่วงเขาจน
ถึงก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงแล้วนะครับเนาะ
ครับจนเวลาประมาณ3 โมงเย็น
ครับ
ลุกขึ้นมาแล้วก็ มาดมแม่พอดมแม่ปุ๊บผมก็จับแม่ผูกนิดหนึ่งแล้วก็ เอาเขาไปแย่ให้กัดนมก็ไม่กัดแต่ว่าก็ดึงนมแล้วก็
ครับ
เอาปากเข้าใกล้ก็
อ๋อ
บีบให้นมมันฉีดเข้าปาก
บีบบีบบีบให้นม ครับผม
พอเข้าปากเขาเลียแป๊บหนึ่งแค่นั้นแหละเขาก็ดูดใส่เลย
อืม
ดูดใส่ดูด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 พอดูดข้างเดียวจบ
แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอันตรายแน่นอน
อันตรายครับ
ครับผมนมเหลืองไม่ได้นี่
เนี่ยวันนี้ยังวันนี้ดูดแต่ข้างหนึ่งข้างนี้ยังไม่ดูดดู
ครับผม
แต่วันเดี๋ยวนี้หายห่วงเขาละเขาก็ดูดเองครับ
เดี๋ยวนี้หายห่วงแล้ว ครับผม ก็ทิ้งท้ายนะครับอยากให้พี่ใหญ่ฝากเบอร์โทรนะครับผม
อ๋อเบอร์โทรครับเบอร์โทร 0816498445
ครับผม 0817183001
2เบอร์ ครับอันนี้เบอร์ตั้งแต่เปิดโทรศัพท์มาครั้งแรกไม่เคยเปลี่ยน
โอ้ กี่ปีแล้วเนี่ย
แล้ว ก็ น่าจะเป็น20 กว่าปีแล้วมั้งแต่สมัยโทรศัพท์โมโตโรล่า
โอ้โห โอ้ครับนี่ <laughs> ครับผม
ซื้อโมโตโรล่า
ครับนะทิ้งท้ายกับภาพนี่ครับผมนี่
สมัยก่อน ครับ
ตัวจริงกระดูกแข้งขาใหญ่มากนะครับผมนี่
ครับก็ได้2 วัน 3 วันวันนี้ครับผม
ใหญ่มากเลยนี่ครับผม
แต่แม่เขาให้ลูกโอเคเรื่องแม่ให้ลูกไม่มีแล้ว
ครับผม ใจลูกดี
จ่ายลูกดีแล้วเรื่องคลอดก็ไม่มีปัญหา
ครับผม คลอดง่าย
คลอดง่ายครับลูกโตขนาดนี้คลอดง่าย
ครับ ครับผม
จริงๆแล้วผมนอน <laughs> เฝ้าทุกคืนแต่ว่าวันที่เขาคลอดเนี่ย
ครับ
เขาคลอดอยู่ประมาณ9 โมงกว่าผมไป แซนตายายขอฝน
เส้นตาใหญ่ขอฝน
ครับลุกไปประมาณ7 โมง 6 โมงไปซื้อไปเอาหัวหมู
ครับ
กลับมาก็ประมาณ7 โมงกว่าก็มาแอบดู
ไปแอบดู
ก็ยังไม่แสดงอาการพอไปแซนหัวหมูกลับมา9 โมง คลอดแล้ว
คลอดเอง ลอยคลอดไปซะ
ครับ
<laughs> ลอยคลอดเองนะครับผม
คลอดเอง
ขอบคุณครับพ่อใหญ่ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ